สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้อดีตพุทธอิสระโดนตอกกลับหน้าหงาย อาตมาว่าจะจบแล้วนะ พระมหาไพวัลย์ซัดกลับจัดหนัก โตอดีตพุทธอิสระ ที่บ้านเมืองเราไม่สามารถมีความสมานฉันท์หรือเปิดกว้างในการรับฟังความเห็นของคนอื่นนั่นเป็นเพราะว่าบ้านเมืองเรามีคนที่มีสติปัญญาเท่าหางแมว อย่างตาแก่สุวิทย์อยู่มากนั่นเอง พระมหาไพวัลย์โต้กลับอดีตพุทธอิสระแซะหิวแสงบอกอาตมาว่าจะจบแล้ว แต่คนแก่หัวงอกอย่างตาสุวิทย์นี่ไม่ยอมจบไม่ยอมเลิกเสียที ใกล้แง้มฝาโลงอยู่เต็มทีแล้ว อย่าให้อะไรอะไรมันต่ำลงไปกว่านี้อีกเลย จากกรณีที่พระมหาไพรวัลย์ได้โพสต์เฟซบุ๊กแจงหลังถูกกล่าวหาว่ารับเงินจากการบรรยายธรรมถึง สี่หมื่น บาท ต่อมานายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพุทธอิสระได้โพสต์แซะกลับระบุว่าถ้ารวยก็เอาเงินมาแจกผู้เดือดร้อนโควิด สิบเก้า บ้าง จนพระมหาไพรวัลย์ออกมาตอบโต้กลับว่าอันหนึ่ง ในสมัยที่โยมสุวิทย์เป็นพระกล้าพูดด้วยคำสัตย์ไหมว่าไม่เคยรับปัจจัยเงินทองเลยแม้แต่แดงเดียว ไม่ว่าจะเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนอื่น จะเล่นลิ้นเล่นคำอาตมาไม่มีปัญหานะ แต่ช่วยส่องกระจกดูตัวเองด้วยจะดีมาก แต่นายสุวิทย์ก็โต้กลับว่า พระมหาไพรวัลย์ผู้หิวแสง ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระมหาไพวัลย์ได้โพสต์เฟซบุ๊กโต้กลับนายสุวิทย์อีกครั้งว่า อาตมาว่าอาตมาจะจบแล้ว แต่คนแก่หัวงอกอย่างตาสุวิทย์นี่ไม่ยอมจบไม่ยอมเลิกเสียที ใช้คำพูดว่าอาตมาเป็นเด็กไม่รู้จักโต แต่คนแก่อย่างตัวเองกลับปล่อยให้ลูกศิษย์ปั่นหัวเหมือนคนไม่มีสติปัญญาอยู่ได้ เสียดายนะที่อุตส่าห์บวชมาตั้งแต่นานนม แต่ผ้าเหลืองกลับไม่ช่วยให้ฉลาดขึ้นมาเลย ครั้งก่อนกล่าวหาว่าอาตมาบูลลี่ วันนี้ยังมาบอกว่าอาตมาหิวแสงอีก อาตมาเชื่อแล้วจริงๆวัดอ้อน้อยไม่มีกระจกให้ตาแก่สุวิทย์ส่องหน้าตัวเอง ถ้าพระแบบอาตมาหิวแสงและคนแก่แบบคุณที่เขียนถึงอาตมาไม่เลิกนี้เรียกว่าอะไร แฮชแท็ก ไหนลองตอบมาสิ แฮชแท็ก ขายขำ สันดานอันหนึ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนได้ และคงเปลี่ยนไม่ได้จนตาย ของตาแก่สุวิทย์ ผู้แม้จะผ่านการกินนอนดัดนิสัยในเรือนจำมาแล้ว นั่นก็คือสันดานของการคิดร้ายป้ายสีและการมองคนอื่นที่เห็นต่างจากตัวเองแบบเหมารวมแบ่งข้าง คนที่ติดนิสัยบูลลี่คนอื่นไม่ใช่อาตมา แต่น่าจะเป็นคนแก่ที่ทำตัวไม่รู้จักโต แบบตาสุวิทย์ต่างหาก คนแก่ไม่รู้จักโต ที่ให้สัมภาษณ์พาดพิงโคตรเหง้าคนอื่น หรือไล่คนอื่นออกนอกประเทศเพียงเพราะคิดเห็นไม่เหมือนตนเอง นี่แหละที่สะท้อนวุฒิภาวะแบบเด็กที่ไม่รู้จักโตของตาสุวิทย์ ตาแก่สุวิทย์ให้ร้ายอาตมาอย่างหน้าด้านๆว่าอาตมาเป็นแกนร่วม คณะปฏิสังขกรการพระศาสนาใหม่ ทั้งที่อาตมาไม่เคยเข้าร่วมการประชุม หรือรับรู้และมีส่วนในการจัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเลย เพียงการถ่ายรูปรับธงธรรมจักรแครอท เมื่อครั้งเข้าขอสัมภาษณ์ครูใหญ่ในงานวิจัยของมหาจุฬาและเพียงการรับเป็นวิทยากรในการเสวนาในรายการคลับเฮาส์แค่นี้ก็ถูกตาแก่สุวิทย์ป้ายสีทันที ว่าเป็นแกนนำร่วม เป็นพวกเดียวกัน โง่ซ้ำซาก อาตมาอยากจะกล่าวว่าที่บ้านเมืองเราไม่สามารถมีความสมานฉันท์หรือเปิดกว้าง ในการรับฟังความเห็นของคนอื่นนั่นก็เป็นเพราะว่าบ้านเมืองเรามีคนที่มีสติปัญญาเท่าหางแมว อย่างตาแก่สุวิทย์อยู่มากนั่นเอง เอะอะก็ล้มล้าง เอะอะก็ล้างล้ม ฮ่าฮ่าฮ่า คนแก่แบบคุณนี่มันไม่เหลือสติปัญญาอะไร ที่จะโต้แย้งกับคนอื่นด้วยเหตุผลมากกว่านี้ได้แล้วใช่ไหม เรื่องสำนักพุทธ เรื่องมหาเถระก็เหมือนกัน คือคุณหน้าหนาจนลืมไปหมดแล้วจริงๆหรอว่าในยุคก่อน คุณเคยพูดถึงองค์กรนี้ว่าอย่างไรบ้าง ทำไมฮะ เข้าไปอยู่ในคุกไม่กี่ปี สมองเสื่อมไปแล้วใช่ไหม รีบหาหลักฐานมานะที่กล่าวหาอาตมาว่าเป็นแกนร่วมของคณะปฏิสังขรณ์ การพระศาสนาใหม่ รู้แหละว่าคนแก่แบบคุณมันมีจิตสันดานให้ร้ายคนอื่นแบบนี้มาตลอดชีวิต แต่ขอร้องเถอะ อายุก็เรียกได้ว่าใกล้แง้มฝาโลงอยู่เต็มทีแล้ว ช่วยทำตัวให้มีค่ากว่านี้หน่อยเถอะ ปลอ ก่อนจะถลกหนังกำพร้าคนอื่น ช่วยเอากระดาษทราย ขัดหน้าตัวเองก่อนนะ ลองขัดดูสิว่ายังมีความรู้สึกมากน้อยแค่ไหน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น หลวงพี่อย่าไปใส่ใจมันเลยครับ คนที่ทำตัวให้คนอื่นเดือดร้อนตลอด กับท่านที่คอยชี้ทางให้คนเห็นธรรมะที่แท้จริง ความสูงความต่ำ มันก็ต่างกันแล้วครับท่าน เถียงกับสลิ่มให้ตายก็ไม่ชนะครับหลวงพี่ เพราะตรรกะพวกนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเลย ยากที่จะเข้าใจและเกินเยียวยาครับ พระมหาไพวัลย์พูดสอนตาแก่แบบสุวิทย์ได้ดีมากๆครับ พูดเหมือนเอาเท้าเหยียบหน้าไว้เลย จะสวนก็สวนยาก จะอ้าปากพูดก็ถูกเท้าเหยียบปากไว้ แต่ถ้าให้ดีพระอาจารย์ไพวัลย์ท่านอย่าลดตัวไปต่อล้อต่อคำกับคนไร้สติปัญญา แบบเขาเลยครับ ผมว่าสมองมันใหญ่เท่าหางแมวมันใหญ่เกินไปครับ ไอคนนี้ผมว่ามันไม่มีสมองเลยครับท่าน มันใช่พระซะที่ไหนเล่า ตั้งแต่สมัยไปยืนบัญชาการบนรถ สั่งให้คนบุกกองบัญชาการตำรวจนครบาล จนมีคนบาดเจ็บทั้งตำรวจและชาวบ้าน สั่งให้เสื้อเหลืองบุกต่อสู้ตำรวจ มันขาดจากพระมานานแล้วครับ เป็นอย่างพระมหาไพรวัลย์พูด ไม่มีผิดเพี้ยนแต่อย่างใดครับ แต่จริงๆแล้ว พระมหาไพรวัลย์ไม่น่าจะลดตัวเองไปคุยกับลุงสุวิทย์ด้วยซ้ำไปนะครับ ถามจริง มีอย่างอายบ้างไหม วิจารณ์ยับ ป้ายสถานที่ ฉีดวัคซีน ใส่เครดิตรัฐบาลและนักการเมืองเพียบ โดนชัชชาติตกกลับเจ็บจี๊ด กลายเป็นประเด็นที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อมีการแชร์ป้ายป้ายหนึ่ง หน้าสถานที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่พบว่า ป้ายดังกล่าวมีชื่อของหลายคนด้วยกัน โดยบนป้ายเขียนข้อความว่า สถานที่ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมาตรการแก้ไขการระบาดเชื้อไวรัสโควิด ชุมชนคลองเตย ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สุชัย พงษ์เพียรชอบ ที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ทางนี้พบว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ได้แชร์ป้ายดังกล่าวพร้อมข้อความว่า โดยใช้เงินภาษีของท่านทุกคน อย่างไรก็ตามได้มีการแสดงความคิดเห็นและเปรียบเทียบป้ายของไทย กับป้ายของต่างประเทศที่มีบอกเพียงว่าสถานที่ฉีดวัคซีนเท่านั้น ขณะที่คุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าทำโควิดลามจนคนตายเป็นร้อย และยังกล้ามาทำเหมือนเป็นคนออกเงินค่าวัคซีนให้ประชาชนอีกหรือครับประยุทธ์ ทำไมต้องมีของและโดยประยุทธ์อยู่ใต้วัคซีนจากเงินภาษีประชาชนด้วย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ทำป้ายขึ้นอวยนี่เงินใครครับ อย่างอายสะกดกันเป็นไหม เคลมแบบหน้านันดานเหมือนซื้อมาแจกเอง เอางบทำป้ายโง่ๆนี่ไปซื้อยาดมแพ็คแจกดีกว่ามั้ง ใช่ครับ คุณชัชชาติเป็นนายกติดป้ายว่าสถานที่โดยภาษีประชาชนก็พอนะครับ แค่ชื่อคนก็เกินไปครึ่งป้ายแล้วครับ ชาวบ้านได้อะไรจากป้ายนี้ มันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ที่เขาด่ากันทั้งประเทศก็เพราะทำงานกันแบบนี้แหละครับ เงินภาษีครับ เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะได้ฉีด อ้างชื่อตัวเองแบบหน้าไม่อายเลยนะคะ ทั้งๆที่เอาภาษีประชาชนเนี่ยแหละ ไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ คอนกรีตยังมีความอาย มีความด้านนะคะ อยากได้ผลงานบริหารให้ดีไม่ต้องขึ้นป้ายชื่อประชาชนก็รู้ได้เอง แต่เห็นแบบนี้แล้วน่าสังเวชใจ ที่มาอวดชื่อขึ้นป้าย เหมือนว่าผลงานตัวเอง ดีซะเหลือเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้เครดิต ทั้งที่มันเป็นหน้าที่รับผิดชอบ เงินไม่ได้ออกเองสักแดงเดียว สังคมแบบนี้เลิกกันได้แล้วนะ มัวแต่รออวยรอให้เครดิตกันอยู่นั่นแหละ หน้าที่คุณคุณก็ต้องทำ ทั้งนั้นไม่ใช่บุญคุณสักหน่อย ใส่ชื่อตัวเองใช้เงินตัวเองหรอถามจริง ทั้งนายกทั้งผู้ว่า เป็นเหมือนกันหมด อาศัยภาษีรัฐหาเสียงให้ตัวเองเฉย อายบ้างไหม ถ้าเป็นประเทศที่เจริญแล้ว เขาจะเขียนแค่สามบรรทัดแรก แล้วตามด้วยชื่อหน่วยงานและ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์เพื่อสำหรับให้ประชาชนใช้ติดต่อ นั่นก็เพียงพอแล้วครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี